มาดู 6 Plugin ที่จำเป็น ที่จะต้องติดตั้งหลังจากที่เราติดตั้ง WordPress แล้วนะครับ เราลองมาเริ่มดูกันเลยนะครับ Plugin ที่ 1 ก็คือ Yoast SEO Yoast SEO ก็จะเป็น Plugin ทำให้ติดหน้าแรกของ Google แล้วก็จะช่วยในการ ในส่วนของการทำ SEO นะครับ สาย SEO ทำโฆษณาออนไลน์นะฮะหรือทำให้เว็บเราติดอันดับ Google ได้นะครับ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับ 2 ก็คือ Seed Social นะครับ ทำปุ่มแชร์ที่หน้าเว็บ เช่น ปุ่ม Facebook ปุ่ม Twitter ปุ่ม Gmail ปุ่ม Line หรือว่าปุ่มอื่นๆ เราก็สามารถ เลือกได้นะครับ 3 Plugin 7 Contact ก็จะใช้ในการ สร้างฟอร์มต่างๆ เช่น ฟอร์มหน้าติดต่อ ฟอร์ม กรอกแบบฟอร์มในส่วนของ Booking ติดต่อ ในส่วนของ ที่เรากำหนดเองได้เป็นช่องฟอร์มนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เป็น Plugin ที่จำเป็นที่จะต้องติดตั้ง ติดไว้ครั้งแรกที่เราหลังจากที่เราติดตั้ง WordPress เสร็จแล้ว 4 ก็คือ All-in-One WP Migration มันก็คือเป็น Plugin ที่ใช้ในการ Backup เว็บไซต์กรณีที่ย้ายเว็บไปที่ Hosting ที่ใหม่ หรือ เรา Backup เว็บที่อยู่ใน Hosting แล้ว เอาลงมาแล้วก็มาติดตั้งที่เครื่องทดสอบที่เครื่องก็ทำได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็น Plugin ที่ 5 Insert Header and Footer ใช้ฝังโค้ดต่างๆ ที่จำเป็นเช่นฝังโค้ดเพื่อทำโฆษณา Facebook Ad Google Ad หรือแม้จนกระทั่ง Google Analytics เพื่อใช้ติดตั้ง Plugin ในการ ดูสถิติการเข้าชมเว็บนะครับ 6 ก็คือ Akismet Anti Spam อันนี้ก็เป็น Plugin ที่ พื้นฐานที่ป้องกันการยิงสแปมเข้าคอมเมนต์ของเราในกรณีที่เว็บเราเปิดคอมเมนต์ไว้นะครับ มันก็กันความเสี่ยงที่ คนที่มายิงสแปม ผลเสียจากการที่เว็บโดนยิงสแปมก็คือทำให้เว็บช้าทำให้เว็บล่ม ประมาณนี้นะครับ ก็ ที่จะช่วยได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นเบื้องต้น หลังจากที่เรา ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราทำการติดตั้ง WordPress เสร็จแล้ว แล้วก็เรามาเริ่มติดตั้ง Plugin กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องมา เข้าที่หลังบ้านของเว็บนะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ เข้าแอดมินนะครับ เพื่อจะมาจัดการ ติดตั้ง Plugin ต้องเข้าหน้าหลังบ้านก่อนครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ไปที่ Plugin แล้วก็เลือก Add New Plugin นะครับ เสร็จแล้วก็เราจะเริ่มติดตั้ง Plugin ตัวแรกก็คือ Yoast SEO นะครับ ติดตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ Install ต่อเสร็จแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้แหละก่อนอื่นเรามาดูหน้าตา ของ Plugin ตัวนี้คร่าวๆก่อน เป็น screenshot ให้ดูก่อน มันจะ วิธีการใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ จะมีการแนะนำการใช้งานอยู่นะครับ เป็นคลิปต่อๆไป ต่อไป ก็จะเป็น Plugin Seed Social ก็จะเป็น Plugin ทำปุ่มแชร์ที่หน้าเว็บ เช่น Facebook Twitter Gmail Line หรือ ตัวอื่นๆนะครับ ก็เหมือนกันกด Plugin แล้วก็ Add New Search หาชื่อ Seed Social เนี่ยก็จะเป็น Plugin ที่คนไทยพัฒนาขึ้นมานะครับ จากค่าย System นะครับ ก็คนไทยอุดหนุนคนไทยน่าจะดีกว่านะครับ ไม่เป็นไร กด Activate เพื่อเปิดใช้งานนะครับ ต่อไปเป็น Plugin ที่ 3 7 Contact เป็น Plugin เอาไว้สร้างฟอร์มต่างๆ เช่นฟอร์มหน้าติดต่อ ฟอร์มทำ Booking ออนไลน์ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ 7 Contact ดูหน้าตานะครับ เป็นยังไงบ้าง Screenshot หน้าตาตอนเรา config หรือใช้งานมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมา ใช้ในคลิปต่อๆไปว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไง กด install กด activate นะครับ ต่อไป Plugin All-in-One WP Migration คือตัวนี้นะครับ เป็น Plugin ใช้ในการ Backup ข้อมูลทั้งเว็บเลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะย้ายเว็บไปอีกที่ใหม่ อย่างเช่นจากอีก host หนึ่งไปที่อีก host หนึ่ง หรืออีก host ออนไลน์ก็ลงมา ไว้ที่เครื่องเราก็ได้เพื่อในการ เรียนในเครื่องของเรา กด install นะครับ กด activate ต่อไปเป็น Plugin Insert Header and Footer เป็น Plugin ที่ใช้ฝังโค้ดต่างๆที่จำเป็น เช่นฝังโค้ดเพื่อทำโฆษณา Facebook นะครับ โฆษณา Google Ads นะครับ ซึ่งมันจะใช้ source code ในการเชื่อม ระบบ API เข้ากับ Facebook กับเว็บเรา เข้ากับ Google กับเว็บเรา อันนี้อาจจะลงลึกไปนิดนึงนะครับ ที่พูดมานี้เพื่อนๆอาจจะงงกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการแนะนำการใช้งานในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อไป Plugin ที่ 6 ก็คือ Akismet Anti Spam อันนี้สำคัญที่สุดก็คือ เป็น Plugin ที่กรณีที่เราเปิดใช้งานคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของเว็บเราเนี่ย มักจะมีการ สแปมหรือโดนยิงคอมเมนต์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาในส่วนของ เว็บทั่วไปเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยตอนนี้ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปิดคอมเมนต์กัน โดย ใช้วิธีการโดยเอาคอมเมนต์จาก Plugin จาก Facebook เอาคอมเมนต์จาก Facebook มาฝังไว้ข้างล่างหน้าเว็บ ในข้างล่างของหน้าของเว็บนั้นๆนะครับ ทุกหน้าเลยมันจะโชว์คอมเมนต์สังเกตได้ว่าบางเว็บมันจะโชว์คอมเมนต์ Facebook ไว้ข้างล่าง ซึ่งจะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่า ที่จะต้อง มาคอยระแวดระวังป้องกันนะครับ แต่ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือนี่แหละ สำหรับใครที่ต้องการเก็บคอมเมนต์จากเว็บไว้เป็นสถิติ หรือเป็นต้องการหาลูกค้า ที่มี list ลูกค้าเก็บไว้ในเว็บและอีกอย่างคือดูความสนใจของคน ถ้ามีใครมาคอมเมนต์เยอะๆในเว็บเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงว่าเว็บเรามีคุณภาพมีคนสนใจเยอะประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะถ้าเราจะป้องกันจริงเราก็ต้องใช้ Plugin ตัวนี้นะครับ Akismet Anti Spam นะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะมีการแนะนำการ config หรือใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ในเรื่องของการ ติดตั้ง Plugin เบื้องต้นที่จะใช้งานหลังจากที่ เราติดตั้ง WordPress เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้า เราจะมาลงรายละเอียดในส่วนของ หน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ส่วนหัวส่วน เนื้อหาส่วน footer ส่วน widget คือภาพรวมของหน้าตาของเว็บไซต์อะ มันจะมี ส่วนไหนบ้างนะครับ ที่ อยากจะ รู้ก่อนที่เราจะ ทำขั้นตอนต่อไป ในส่วนของการ ลงข้อมูลเว็บ การออกแบบเว็บ หน้าเว็บ แต่ละหน้าแต่ละโพสต์ นะครับ เราต้องรู้จุดนี้ก่อน รู้ layout ของ เว็บทุกตัว เรามาดูเว็บสักเว็บอยู่นะครับ The Bit เว็บออนไลน์นะครับ ก็จะ ส่วนหัวเนี่ยส่วนหัวคือประมาณนี้มาเนี่ยส่วนหัวคือส่วน header นะครับ อันนี้ด้านบนนี้ก็จะเป็นส่วน top header นะครับ ส่วนนี้อันนี้คือส่วน header ส่วน header ก็จะมีโลโก้ มีหน้าแรกมีเมนูขออภัยครับ ส่วน body เนี่ยนับจากนี้ลงมาเลย body ส่วน body นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ body จนถึงตรงนี้สีขาวนะ background สีขาว ส่วน footer ก็เนี่ยตั้งแต่ background สีดำลงมาเนี่ยเป็นส่วน footer คือส่วนหัว ส่วนกลาง ส่วนล่าง อันนี้ส่วนล่างนะครับ footer ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเรียกว่า ส่วน sidebar ก็คือ มี ส่วน layout ด้านขวา มีเขาเรียกว่า widget นะครับ widget ข้างขวาก็จะเป็น sidebar แต่ว่า แต่ละ section แต่ละหัวข้อเนี่ยเขาจะเรียกว่า widget นะครับ widget เนี่ยมาวางโชว์แต่ละ widget widget ที่ 1 widget ที่ 2